วัดบางพลัด จรัญสนิทวงศ์ เจ็ดสิบเก้า บางพลัด กรุงเทพมหานคร ขอเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่าน เที่ยววัดไหว้พระขอพร วัดเก่าแก่สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา ขอเชิญศรัทธาสาธุชน เที่ยววัดทำบุญไหว้พระขอพร หนึ่ง หลวงพ่อพระประธานในโบสถ์วัดบางพลัด สอง พระพุทธอนันตชิน หรือหลวงพ่อโตวัดบางพลัด พระประธานในวิหาร และพระป่าเลไลหน้าวิหาร สาม พระพุทธสิริศากยมุนีศรีบางพลัด พระประธานหน้าวัดบางพลัด สี่ พระสังกัจจายวัดบางพลัด ห้า หลวงพ่อพิกุลบุญศาลาใหญ่ ไหว้ขอพรรอยพระพุทธบาท หลวงพ่อพุทธมณี พระแก้วมรกต พระศรีวลี หลวงปู่ทวด หลวงพ่อโต หลวงปู่หรือหลวงตาแจ่ม อกินจโน อดีตเจ้าอาวาสวัดบางพลัด และไหว้ขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณวัดบางพลัด ขอโชคลาภจากไอ้ไข่และพี่จุก ทำบุญหยอดตู้ต่างๆ ตีระฆัง ทำบุญใส่บาตรสามเณร ทำบุญใส่บาตรใหญ่ ตู้ทำบุญเสี่ยงเซียมสี่ ตู้ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง ตู้ทำบุญพระประจำวันเกิด ตู้ทำบุญธนาคารเติมบุญ ตู้ทำบุญไปรษณีย์ส่งบุญ ตู้ทำบุญโลงศพให้ผู้ยากไร้ และโลงศพเด็กที่แท้ง ตู้ทำบุญไหว้พระธาตุประจำปีเกิด ตู้ทำบุญท้าวเวสสุวรรณ และขอเชิญร่วมทำบุญสร้างกุฏิสงฆ์สี่ชั้น ตามกำลังศรัทธา ภายในวัดมีตลาดเช้าทุกวัน ตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมีอาหารเลิศรสข้าวของสินค้าราคาถูกมากมาย พ่อค้าแม่ขายเป็นกันเอง มีโรงเรียนศูนย์ฝึกอาชีพทั่วไปทุกแผนก มีโรงเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก วัดบางพลัดยังมีท่าน้ำเก่าแก่โบราณ ขอเชิญชวนท่านปล่อยปลา ปล่อยนก และลอยกระทง ปล่อยทุกข์ปล่อยโศก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจ้าอาวาส ศูนย์ เก้า เก้า ห้า สาม เก้า สาม ห้า เก้า เก้า สาธุชนทั้งหลายสามารถเที่ยววัดทำบุญไหว้พระขอพรได้ทุกวันณวัดบางพลัด